บ่ ไอ้ยา
แอนขออะโวคาโดหน่อยค่ะ
แป๊บนึงนะครับรอแป๊
อะโวคาโด
บ ลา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 ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน อ่ะร้องเพลงร้องเพลง
เจ้าแอนปาดมันคือสีงามเลย
อ้าวสวยสิ อะโวคาโดนะคะ
ถ้ากินได้กับประโยชน์หลายเนาะไปฟัง
แมนแมน
เกี่ยวมากินครับผม
ได้ล้างมือแล้วนะคะ
ได้ป่ามากินไหมป่ะ
มาแม่
ป่ามาซิม คุณพ่อใหญ่อันหนึงเรื่องหลอกเพลงอยู่คน
อยากออกมากกว่า
มากินผลไม้ก่อนครับ อย่าไปนอนอย่าไปข้างนอก พูด
อย่านะห้ามงอแงนะคะป้าแอนบอกว่ายังไง
พูด พูด เบิ่งหน้าเพิ่นเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเพิ่น
ป้าแอนไม่ชอบเด็กงอแงนะ
เบิ่งหน้าเพิ่นเบิ่งหน้าเพิ่น
เราต้องยิ้ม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 หัวเราะฮ่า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  เร็วไหนไหนหัวเราะฮ่าฮ่าทำไงครับ หัวเราะฮ่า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  เพิ่นเตรียมพร้อมสิออกบ้านเนาะเพิ่นใส่ถุงเท้าเนาะ
เอาลูกมาชิมอะโวคาโดแล้วครับผม อะโวคาโด
มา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 
อะ เบิ่งเด้อเพิ่นสิกินให้บ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งอะ อะโวคาโด <laughs> กัด กัด
อาย่อย
อร่อยครับผม ว้า
อาย่อย
เอา
อาย่อยไหมลูกอาย่อยไหมคะ ค่อยๆเคี้ยวนะครับผมมาคายออกมาเร็ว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 เก่งมากเย
ออกแล้ว อะลูกอะ ถือเอาถือเอาถือเอาถือ่เอา ถือเอาครับกัด
ค่อยๆกัดลูก เอ้ยจะเป็นกลิ่นแซ่บบ่เลิก เออ
พี่น้องเบิ่ง
ค่อยๆให้ลู่รถไปสิวะ ค่อยๆให้เพื่อนแตะลู่รถ
ผลไม้ทุกอย่างที่มีประโยชน์ซื้อให้กินหมดค่ะแต่น้องก็ไม่ค่อยชอบกินแต่น้องชอบกินแอปเปิ้ล
ชอบแอป
กับกล้วย
อะไรลูก แอป
ชอบกินแอปเปิลกับกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าก็ไม่กิน
ชอบกินผลไม้ไทยบ่ลูก
เอาลูก
เวลามากินผลไม้ไทยบ่
เอาฟันฟัน ฟัน ถือเอา ถือเอา
มาเสร็จ
เอาถิมซ้ำ
ไอทีมบ่
เอาถิมแล้วว่ากิน ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะต้องเอาใส่นมให้กินขูดใส่นม
แม่น
เดี๋ยวจะไปขูดใส่นมให้น้องเกียวกินก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
โอ้ย มักเล่นโยคะ